ท่อนฮุกการเมืองโดยแจ็ค ลัสเซล เงียบเป็นเป่าสากเมื่อเหล่าก๊วนสามนิ้วพากันหนีคดีพรรคล้มล้างการปกครองปลุกปั่นเงียบกริบ หลายท่านคงจะทราบกันดีแล้วว่าพรรคบาปหนาที่เดินหน้าล้มล้างการปกครองหนึ่งเดียวในประเทศไทยผู้อยู่เบื้องหลังการปลุกปั่นล้างสมองและหลอกใช้เด็กวัยรุ่นสามกีบที่อยากมีตัวตนไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ใจแตกที่อยากได้ที่ยืนเท่ๆในสังคมส่งเสริมให้ไปกระทำผิดมาตรา 112 ตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนต้องติดคุกไปจำนวนไม่น้อยนั้นเมื่อศาลท่านมีเมตตาให้ประกันตัวแต่ผู้กระทำผิดไม่เคยสำนึกกลับมีพฤติกรรมทำผิดซ้ำๆบ่อยๆจนต้องเดินคอตกเข้าไปอยู่ในคุกตารางพรรคบาปหนาก็มักจะฉวยใช้การติดคุกซ้ำของเหล่าคนจิตสำนึกด้วนเหล่านี้กัดเซาะทำลายกระบวนการยุติธรรมไทยเลยเถิดไปถึงด่าทอสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าโหดเหี้ยมใจร้ายเป็นสิ่งผิดปกติและมีปัญหาควรรื้อถอนมาตรา 112 ให้หมดหายไปจากประเทศไทยแต่ไม่เคยพูดความจริงให้ครบด้านว่าศาลมีเมตตากับนักโทษ 112 ทุกคนได้ให้ประกันตัวไปแล้วแต่แทบจะ 100% มักจะออกจากคุกมากระทำผิดซ้ำจึงต้องกลับไปใช้ชีวิตในคุกดังเดิมทุกครั้งที่ศาลให้ประกันตัวผู้กระทำผิดมาตรา 112 เราจะไม่เคยเห็นพรรคสามกีบพูดขอบคุณที่ศาลท่านเมตตาแต่ทุกครั้งที่ศาลไม่ให้ประกันตัวอีกแล้วจากการกระทำผิดซ้ำๆก็จะช่วยกันป่าวประกาศทันทีว่ามาตรา 112 นั่นคือยาพิษเป็นภัยร้ายกับประชาชนคนไทยทุกคนถ้าไม่ยกเลิกหรือปรับแก้ให้โทษอ่อนลงก็ควรนิรโทษกรรมผู้กระทำผิด 112 เพื่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจะได้เบาบางลงเห็นชัดว่ากลุ่มคนสามกีบไม่เคยยอมรับว่าตนเองได้กระทำผิดเมื่อทำผิดแล้วก็ไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลเมื่อแก้ไขคำตัดสินไม่ได้ก็คิดจะล้มล้างกฎหมายเมื่อล้มล้างกฎหมายไม่ได้ก็รวมหัวกันขอให้นิรโทษกรรมช่างเป็นพรรคการเมืองที่สุดแสนจะวิปลาสติดอันดับต้นๆของโลกในวันที่ศาลใจดีให้โอกาสนักโทษสามกีบซึ่งเป็นเหยื่อที่แท้จริงของพรรคล้มล้างการปกครองได้รับการประกันตัวออกมาแต่เหล่าสามกีบสิ้นคิดก็ใช้อิสระที่ตนเองได้รับจากศาลพากันหนีคดีไปแล้วหลายคน ปากที่เคยพ่นว่าตอนนั้นมีอุดมการณ์ในการต่อสู้จึงเป็นได้เพียงราคาคุยว่าแต่นักโทษสามกีบจะหนีคดีได้นั้นก็เพราะได้ประกันตัวทำไมไม่เห็นพรรคสามกีบหรือพรรคล้มล้างการปกครองไทยออกมาพูดชมเชยศาลว่าใจดีสักครั้งเลยอยู่แบบสร้างภาพผลักแต่ความชั่วให้คนอื่นโกหกคนโง่ไปวันๆมันดูกันออกง่ายๆครับแจ็ค ลาเซล